สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซีไลออน ซิก ลีก หนึ่ง นะครับ เป็นการแข่งขันแมตช์ที่ ห้า ของฤดูกาลนะครับ ไปกันที่แม่กวงนะครับ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ติดตามชมการแข่งขันเกมคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า เอฟซี นะครับ ในส่วนของการบรรยายวันนี้อยู่กับคุณธรรมวัฒน์สนั่นนามและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยครับ
สวัสดีครับ
ผู้ตัดสินคุณชัยฤกษ์งามสมนะครับ เกมเริ่มครับ นครราชสีมา ได้บุกก่อนนะครับ ทิ้งยาวมาแต่ไม่แม่นนะครับ ยัดมาบอลที่ออสมันครับได้ปาดเข้าตรงกลางเอาแถวสองวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าปากประตูไปครับเกือบ หนึ่งศูนย์ ครับของลำพูนวอริเออร์
จังหวะบอลพุ่งออกจากเท้านี่ผู้เล่นของทั้งโคราชแล้วก็ลำพูนอยู่กันเพียบเลยตรงนั้นไม่ไม่โดนใครเลยนะครับ ดูครับโอ้โห ถ้าเปลี่ยนทางใครสักคนหนึ่งนี่น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ อนุศักดิ์จะสกัดตรงนี้ก็ไม่โดนนะโอ้โห
โชคดีที่บอลมาไม่ตรงกรอบนะครับอนันต์ยอดสังวาน อนันต์ ยัดมาที่ออสมันอ้าวบอลเด้งกลับมาไปที่สุริยา สุริยาได้ตั้งป้อมครอสเสาสองโขกลูกนี้โอ้โหติดเอาฟ้องแฮนด์บอลผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับผู้ช่วยก็ไม่มีธงครับแต่ว่าเดี๋ยวรอลุ้น วี อาร์ ครับจังหวะมงของมองมองลวินครับ
ไม่ต้องห่วงครับ วี อาร์ ได้เช็คอยู่แล้วดูครับตั้งศีรษะลูกนี้มงหวังทำประตูเลยครับแต่ว่าโอ้โหแกไม่น่าชูมือขนาดนั้นนะครับ
อืมยากครับยาก คือไม่น่าจะโดนมือนะครับน่าจะไปโดนสีข้างมากกว่านะครับ
<laughs> ใช่ครับ เสียเวลา วี อาร์ ครับอย่างนี้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับชัดเจนว่าโดนบริเวณสีข้างของเวนเดลนะครับ
เปิดจาวขึ้นมาไม่ดีแต่ยังเก็บได้ครับรันดาวคืนมาเอาละครับทางซ้าย ฮิโรทากะมิตะครับมองด้านในปาดมาติดชาลีคราฟ <laughs> ยังยืนดักตำแหน่งได้ดีครับคราฟ อนันต์เจอกับบิลมามาดูครับเอายังไปต่อครับอนันต์ มามาดูนี่นักเตะสิงคโปร์นะครับอ้าวตัดในแล้วครับไหลมา โมต้าจอดคืนโอ้วอนันต์กลิ้งไปแล้วครับ <laughs> หันมามองผู้ตัดสินไม่มีอะไรนะครับก็เป็นหนึ่งในอดีตนักเตะของชลบุรีนะครับ
ให้ดูจังหวะที่อนันต์เข้ากรอบเขตโทษแล้วมีล้มลงไป
อืมก็ไปดึงแขนนิดเดียวครับแต่ว่าจังหวะมันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
มี ครับ
ยกมาโอ้โหแรงเกินไปแต่ว่ายังทันอยู่ครับออสมันเจอกับอนุศักดิ์ ออสมัน ตอกส้นให้อ้อมหลังครับอนันต์ อนันต์ตัดเข้าในอนันต์หาเหลี่ยมแล้วได้ยิงวันนี้เอาบอลโอ้โห พยายามจะแปรเปลี่ยนทางครับอัครพงศ์แต่ว่าแปรไม่โดนนะครับ
อนันต์ลูกถนัดของเขาเลยครับเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วยิงโอ้โห น่าจะมีฉลับเหมือนกันแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร เนี่ยครับ
เนี่ยครับฉลับทำให้อัครพงศ์เนี่ยวิ่งมาแล้วก็แปรไม่โดนบอลนะครับ เล่นสั้นครับออสมันฝากมาที่ลาฟกลับไปออสมัน ราฟ ให้อานันต์อานันต์อ่าแล้วครับเข้าซ้ายจริง แม่จังหวะยิงเหมือนจะโดนเบียดนิดนึงครับทำให้เสียจังหวะหันมา
ยิง
มองหาผู้ตัดสินครับไม่มีเสียงนกหวีด
ยิงเสร็จมองมองผู้ตัดสินก่อนเลยครับคือเขาจะบอกว่าน่าจะโดนผลักครับดูครับหนีมิตามาเนี้ยแล้วจังหวะจะยิงมือซ้ายของมิตาไปผลัก แต่ก็ไม่ได้ รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ
เบิ้ลขึ้นมาครับก็ยังดักไว้ได้แต่ยังได้อยู่ครับจักรพงศ์อ้าวพลาดไปแล้วมีผู้เล่นของโคราชเจ็บอยู่คนหนึ่งครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์ออสมัน ให้มาทางซ้ายครับสุริยาสุริยาแทงลอดขาอนันต์ยิงมุมแคบหนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โห แม่โดนแทงลอดขาและอนันต์ครับวิ่งมาแบบไม่จับครับยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ของลำพูนวอริเออร์ครับ
ดูตรงนี้มีการฟาวล์เกิดขึ้นก่อนไหมที่ล้มไปไม่น่าจะฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลได้เปรียบเล่นต่อ ดูครับขึ้นทางซ้ายโอ้อนันต์ว่างอยู่คนเดียวเลยครับไม่มีตัวตาม แต่ลูกจ่ายของสุริยาเนี่ยจ่ายแล้วมันได้เปรียบนะครับ จ่ายลอดขาปุ๊บเนี่ยถึงขั้นที่ว่าอนันต์วิ่งมายิงตามน้ำต่อได้เลยครับ
ลอดขาอนุศักดิ์ใจเพชรนะครับแล้วก็จังหวะตามน้ำก็ลอดแขนธนชัยหนูราชเข้าไปครับปุ่มแคบ
ฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นดาวซัลโวของทีมนะครับยิงไปแปดประตูนะครับอนันต์
เวนเดล ทุ่มมาไม่ถึงมิตะอ้าวยังได้อยู่ครับลันดาวแหวกมามิตะมิตะไหลมาบันดาวไม่ได้จิ้มโอ้โห ไปโดนเบียดจังหวะสุดท้ายโดยสุริยาสิงห์มุ้ยครับ
โอ้ตามมาติดๆเลยครับสุริยาดูครับ จังหวะนี้จิ้มไปถึงมิตาแล้วดีที่สุริยาก็เห็นบรันดาวนะครับเลยวิ่งตามมา
อานันต์เนี่ยอยู่ด้านหลังโอ้โหออสมันเล่นเองแล้วก็เปิดมาเสาแรกไม่ผ่านครับ
จังหวะสุดท้ายตรงนี้ก็โดนดักเอาไว้โดยอาบูซา ออสมันกำลังมั่นใจเลยครับช่วงนี้หลังที่ทำสองประตูในเกมล่าสุด
ยัดมาครับฝากที่บิกตอร์มาติเนส บิกตอร์ ให้ที่ดาเบเล่ หยอดมาลูกนี้ลาลิตจับเสร็จจริงเอาบอลเข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ปัญหาคือแกไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับในนาลาลิสครับกองหลัง
คือตัวศูนย์หน้าไม่ยิงใช่ไหมครับลาลีจากกองหลังแกเติมมาอยู่ในกรอบเขตโทษเฉยเลยครับ
ผมว่าเป็นจังหวะที่เกมรับของลำพูนก็งงเหมือนกันครับว่าโอ้ไอ้นี่มันมาได้ยังไงไอ้เบอร์สี่สิบสามครับโอ้โห
ใช่ครับ เนี่ยครับยิงแล้วโอ้โห
บอลไปติดทศพลลาเทศแล้วก็ดูว่าเนี่ยเข้าโกตัวเองเนี่ยครับโอ้เป็นจังหวะฉลับนะครับ
ใช่ครับโอ้โห มุมทิศทางบอลน่าจะไปอีกทางหนึ่งเลยครับแล้วดูโดนทศพลก็เลยทำให้นนท์เสียจังหวะไปครับ เดี๋ยวดูว่าลูกนี้จะให้เครดิตใครครับ โอ้ในหนาลาลิด อ
อุ
ื
้
ม
ยใบเหลืองแรกมาเลยครับ อาจารย์ชัยเลิกนี่รอควักเลยครับจังหวะเข้าบอลของบลันเดาไปเสียบใส่ลาฟนะครับ
แล้วราฟดูแหย่ขามาเร็วกว่าครับและยาวกว่าด้วยบันดาวกลายเป็นว่าจะเสียบที่บอลเลยไปเข้าที่ ขาของราฟมาชาโดไปเลยครับ ใบเหลืองแรกของเกมครับ
จักรพงศ์ครับวางยาว บอลถึงมิตะด้วยมิตะดีต่อเวนเดลเติมมาจังหวะนี้เวนเดลถึงก็อับล้มไปทั้งคู่ผู้ตัดสิน
อืม
ไม่ว่าอะไรครับตรงนั้นนี่กรอบเขตโทษพอดีเลยครับเวนเดลกับชาลีคลาฟ
ถึงบอลก่อนนะก็โอ้โห
เหมือนจะไปเหยียบบอลเองครับ
ใช่ เสียจังหวะไปด้วยครับ แล้วเป่าเลย
เอาละครับ จบครึ่งแรกครับ เกมที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับลำพูนวอริเออร์กับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครึ่งแรกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อาจจะต้องทำเร็วกว่านี้นะครับลำพูนพอทำช้าได้โคราชที่ลงกันเร็วโอ้โหหม่องหม่องละวินหมุนหนี แต่ว่ายังไม่พ้นครับยังติดจักรพงศ์ให้ตัวเติมนัดเดียวโอ้โห
อืม
ผู้ตัดสิน ยังไงผู้ตัดสินให้ฟาวล์นะครับจังหวะที่เวนเดลว่าไปกระแทกนัดที
ครับ คือชัดเจนมากตอนที่ท่อนแขนนะครับไปดันจากข้างหลังเนี่ยครับโอ้โห คือถ้าไหลกับไหลก็สู้กันได้ไม่ฟาวครับ บอลลงของมองมองละวินนะครับ
ช็อตที่หลอกทางจักรพงษ์แสงมะฮุงนะครับ วิกตอร์มาติเนสครับเป็นคนที่ฟาวล์ อานันต์ให้ออสมันได้ซัดลูกนี้บอลตรงตรงตัวธนชัยหนูราชครับ
ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษตรงนี้ครับ บอลตกพื้นแล้วธนชัย ถือว่ากาดจังหวะดีครับ
อนันต์ครับตัดมาอนันต์ได้ซัดลูกนี้บอลไปเข้ามือของธนชัยครับ
เจาะไม่เข้าแล้วลองยิงไกลดูสองครั้งแล้วครับ ตรงนี้นี่ธนชัยเองก็ไม่พลาด อยู่กับชลบุรี โอกาสลงสนามอาจจะน้อยเพราะชลบุรีเองก็เติมแบ็คขวามาใหม่ครับก็เลยโดนปล่อยตัวมา
เอาครับออสมัน นัดทีโอ้หลอกแล้วสุดท้ายก็จ่ายนัดทีอยู่ดีครับนัดทีหมอด้านในเอาจังหวะแรกไม่เปิดเปิดจังหวะสองโอ้โหแรง อานันต์ปาดมาลูกนี้ออสมันแปะเรียบร้อยครับขึ้นนำสองหนึ่งครับขวาของโมเมดออสมันครับ
โอ้โห วางเท้ายิงตรงนี้ดีมากๆครับโมเมดออสมันครับแล้วก็อนันต์นี้หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ในวันนี้นะครับ
เนี่ยทำมาจากแดนตัวเองทางขวาครับออสมันดึงหลอกแล้วสุดท้ายก็จ่ายตรงนี้ไม่ล้ำนัดทีเนี่ยจังหวะแรกไม่เปิดมาเปิดอีกทีนึงตรงนี้ก็โอ้โหเหมือนจะไม่ดีแต่ว่าอานันต์เก็บได้แล้วโอ้โหตรงนั้นผู้เล่นของโคราชถอยไปยืนตรงเส้นหน้าประตูกันหมดเลยครับ
ใช่ คือเหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วครับจังหวะของนาทีที่เปิดในทีแรกไม่ได้ครับ แต่ว่าพอเปิดยัดไปยังมีอนันต์ที่สอดเติมขึ้นมาครับ โอ้แล้วดูออสมันแปรลูกนี้เนี่ย
คือลูกนี้ยิงไม่ง่ายเลยนะครับยิงไม่ง่ายนะครับ
ใช่ครับ ใช้คำว่ายากอย่างได้เลยครับยิงอย่างยากครับ
คือเท้าขวานี่คือต้องต้องต้องดัดเหลี่ยมด้วยนะครับโอ้ เอาจนได้ครับขึ้นนำสองหนึ่ง
ชัดเจนนะครับไม่ไม่ล้ำหน้าแน่ๆเหลือแบบได้อีกประมาณสามช่วงตัวเลยครับ
ลาลิสบอกโอ้เหนื่อยอยู่คนเดียวเลยครับ <laughs> แล้วก็โดนหวดจากด้านหลัง
ตัดบอลได้แกจะจ่ายให้เพื่อนข้างหน้าก็ไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับ วันนี้นี่นาทีฟาวสามสี่ครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่มีใบเหลืองนะครับ <laughs> ผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้น มีควักครับ
ช็อตช็อตนี้แจกครับช็อตนี้โดนแล้วนะครับ
มีควักครับ <laughs> ใช่เพราะกำลังจะบอกว่าครึ่งแรกอะฟาวแบบ ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินมันสองครั้งไปแล้วครับ
กลับไปที่เวนเดลครับเวนเดลจะแตะลอดขานัททีแต่ว่า
อืม
จักรพงษ์เติมมาอ้าวยังได้อยู่ครับบอลไม่ออกได้เปิดลูกนี้แล้วโขกโอ้โหมงไม่โดนครับ ได้อีกทีนึงครับจังหวะของบุคลี คืนมา กลับไปที่บุคลี ได้เปิดลูกนี้ได้โขกโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบโอ้โหโยนซ้ายโยนขวาได้ลุ้นครับจังหวะล่าสุดนี่คืออนุรักษ์มุ่งดีนะครับตัวสำรอง
โอ้นั่นน่าจะเป็นอนุรักษ์ทั้งสองครั้งเลยครับที่ได้โหม่งดูครับตรงนี้โหม่งแล้วมันหลุดกรอบออกไปแต่ก่อนหน้านี้ลอยขึ้นมาน่ากลัวมากๆครับอนุรักษ์ นี่ครับมุมอีกมุมหนึ่งที่โหม่งแล้วเอาชนะชาลีคัฟได้ด้วยครับแต่ว่าจังหวะโหม่งโหม่งไม่ดีครับหลุดกรอบออกไป
โอกาสของโคราชแทงลูกนี้ไม่ผ่านนะโอ้โหติดทางทศพลลาเทศนะครับ แล้วเบิ้ลยาวมาโอ้เกี่ยวบอลลงสวยมากอ่าแล้วครับโมต้าโมต้าให้อนันต์อนันต์ไหลคืนโมต้าหลุดเดียวลูกนี้มูเตอร์โมต้าสุดท้ายจริงไม่เข้าโอ้โหแล้วปัญหาคือแกโดนสะกิดนิดนึงแกไม่ล้มนะครับถ้าล้มก็ลุ้นจุดโทษได้ครับ
คือแกพยายามจะไปต่อเพื่อจะยิงลูกนี้ให้ได้ครับโอ้โหแต่ยิงอย่างนี้ น่าผิดหวังจริงๆครับมาสองคนเท่านั้นครับลำพูน ล้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าอนันต์เอาบอลลงแล้วเล่นกับโมต้าดูบอลจ่ายของอนันต์ให้โมต้าตรงนี้โอ้โหเป็นช่องที่ที่ต้องจ่ายแหละครับแต่เนี่ยครับโมต้าโอ้โห
คือจริงๆอนันต์เนี่ยจ่ายให้นี่วิ่งเข้ามายิงได้เลยนะครับแต่ว่าโมต้าดันไปจับอีกทีนึงครับพยายามจะไปแต่งเพื่อความชัวร์เนี่ยเขาวิ่งมาตรงนี้จริงๆยิงได้เลยครับโอ้โหพอโดนสะกิดปุ๊บเสียจังหวะพอจะมายิงตรงนี้มุมเงินก็ไม่เหลือให้ยิงแล้วครับ
ใช่ครับ แต่ก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้แหละครับอย่างน้อยๆ
อ้าวจะพลิกไปเล่นทันไหมไม่ไหวครับรัฐศาสตร์ถึงก่อนดักได้แล้วทางขวาโอ้โห โล่งๆครับเวนเดลซ้ายเปิดใส่ก้อยซะเลยนะโค้งลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เหลือเชื่อว่าไม่ตรงกรอบครับชาลีครับนี่โวยเพื่อนเลยครับปล่อยได้ยังไงครับ
คนเดิมเลยครับอนุรักษ์มุ่งดีครับวันนี้ลงไปแล้วได้โขกสองครั้งโอ้โหคราวนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเปิดไซก้อยนี้ของเวนเดลเปิดสวยมากครับ
คือ คือเวนเดลแกคงขี้เกียจล็อกเข้าซ้ายครับจบจบกันไปแล้วเปิดดีด้วยครับโอ้โห ดูว่าผ่านทศพลมาชาลีคราฟเข้าไม่ถึง เดยันเมเล็กนี่ลงมานี่มาเปิดเตะมุมเติร์ดฟรีคิกเดียวเลยครับ เปิดมาลูกนี้ได้โหม่งด้วยเรียบร้อยครับ สองสอง เลยครับโอ้ตีเสมอจนได้ครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับ
ดูครับเปิดมาเสาแรกแล้วโอ้โห โขกที่เสาแรกตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของลำพูนอยู่ด้วยครับ
ดูว่าบอลมาเข้าศีรษะพอดีเลยครับชิสนุพงษ์พิมพ์สังนะครับมงตีเสมอ สองสอง มีตัวยืนคุมเส้นครับพยายามจะงัดออกมาทศพลลาเทศแต่ไม่ไหวครับ พลาดจนได้ครับนี่ครับ <laughs> มงไม่ถึงครับทศพล
หม่งดีมากครับชิพงษ์พิมพ์สัง
แล้วผู้ตัดสินครับ คุณชัยเลิกงามสมนะครับก็เป่านกหวีดยาวครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับเกมที่สนามกีฬาองค์การบริหารจังหวัดลำพูนนะครับ ลำพูนวอริเออร์กับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับวันนี้แบ่งแต้มกันไปครับเสมอกันสองประตูต่อสองครับวันนี้คุณธรรมวัฒน์สนานามผมยุทธชัยจิรกรชัยรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับพบใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ